สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับตัวโปรเจกต์ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า CryptoGuards นะครับโดยที่ตัว CryptoGuards เนี่ยเป็นโปรเจกต์ใหม่ แต่ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวเนาะเพราะว่ามันมาจากผู้พัฒนานะครับทีมเดียวกับที่ทำตัว CryptoPlane แล้วก็ CryptoCar นะครับก็คือเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในกลุ่มตัว cryptocity Metaverse นั่นเองนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยนะครับเพิ่งมีการประกาศออกมาเร็วๆนี้เองเนาะไม่กี่วันก็คือเมื่อวันที่หกธันวาคมนี้เองนะครับทางช่องทางทาง Telegram อะไรเงี้ยนะครับโดยเริ่มต้นเลยเนี่ยเขามาในรูปแบบของ chapter ที่สามนะครับของตัวเนื้อเนื้อหาเนื้อเรื่องเกี่ยวกับของตัว cryptocity Metaverse นะครับก็คือตัว cryptocity Guardian นะฮะก็คือเขามีการปูเรื่องราวมาแล้วเนาะตั้งแต่ตัว chapter ที่หนึ่งกับ chapter ที่สองนะครับแล้วตอนเนี้ยเขาก็เลยมาเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้เลยใน chapter ที่สามแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในส่วนของตัวเนื้อหาตัวเกมหรือรายละเอียดในเว็บไซต์หรือกับ white paper นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าก็ในตัวเกมเว็บไซต์เนี่ยนะครับโดยที่วันแรกเนี่ยที่เขาประกาศออกมาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมาเลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยเขามีการเปิดตัวเว็บไซต์กับตัว white paper ออกมาให้เมื่อเมื่อวานก็คือวันที่เจ็ดธันวาคมนั่นเองนะครับโดยตอนนี้เนื้อหาจะยังไม่ได้มีอะไรมากนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยที่ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นวิดีโอนะครับเป็น trailer นิดนึงว่าตัว CryptoGuards เนี่ยจะมีที่มาอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมจะไม่ได้เปิดเอาไว้ให้เต็มละกันนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว gameplay ของตัว CryptoGuards นะครับก็จะมีสามโหมดก็คือในส่วนของตัว Training Mode พี วี ซี นะครับ Player versus Computer นะครับแล้วก็ตัว พี วี พี Mode นั่นเองครับ ก็ตัว nft ของตัวเกมนี้ก็จะไม่ได้เป็นตัวหุ่นยนต์หรืออะไรนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวปืนนะครับโดยที่จะมีรูปแบบของตัวปืนหลายแบบให้เราเลือกเลือกสรรหรือสุ่มออกมานั่นเองนะครับแล้วก็จะสามารถเอาตัว ปืน nft ของเราเนี่ยไปขายที่ร้านปืนได้นะครับ แปลว่าตรงนี้มี Gun Store แปลว่าตัวเอ่อเหมือนตัว Car Workshop เนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Gun Store นั่นเองนะครับถ้าให้เทียบกันนะ โดยทีมนะครับก็เป็นทีมเดียวกันเลยนะครับกับทางตัว CryptoCar นะครับเดี๋ยวผมเปิดเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัว CryptoCar นะครับก็จะเห็นว่าทีมผู้พัฒนาเนี่ยเป็นทีมเดียวกันงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปดูในส่วนของ White Paper กันดีกว่านะครับ โดยตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะยังไม่ได้มีเปิดรายละเอียดอะไรออกมามากมายนะครับถ้าเราเกิดเราเข้ามาดูเนี่ยในส่วนของไกด์อะไรเนี่ยจะยังไม่มีนะครับแล้วก็ gameplay เนี่ยมีเบื้องต้นมาให้สามโหมดแล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ stat ของตัวตัวปืนนะครับ ก็จะเป็น Fire Rate Range Damage แล้วก็ Bullet นะครับ โดยที่ก็จะมีลักษณะแตกต่างออกไปนะครับ ถ้าเป็นตัว Bullet Laser Plasma กับ Special นะครับ ก็ในส่วนของตัวที่ Play Play to Earn Model ของเขา ก็คือเราจะสามารถได้รายได้จากการที่เราเล่นในส่วนของตัว Training Mode พี วี ซี พี วี พี นะครับ แล้วก็ได้ตัวโทเค็นต่างๆมานะครับ แล้วก็สามารถเอาตัวเกราะตัวปืนของเราเนี่ยไปขายได้ในตลาดนะครับ โดยที่เนี่ยในส่วนของการที่เราจะต้องมีการใช้จ่ายกัน ก็คือเราเปิดมีเปิดกล่องสุ่มตัวปืน มีการซื้อตัวอุปกรณ์อัปเกรด armor เกราะของเรานะครับ เพื่อจะมาอัปเกรดตัวปืน แล้วก็ซื้อปืนในตลาด Marketplace ได้ แล้วตัว Tokenomics เนี่ยยังไม่ออกนะครับ แล้วก็ตัวเทคโนโลยีเนี่ยก็เหมือนเดิมคล้ายๆกับตัวเกมทั้งอื่นเลย ก็คือตัวเกมเนี่ยจะรันอยู่บน Binance Smart Chain เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว Roadmap กันตอนนี้นะครับ ก็จะมีการเปิด ไอ ดี โอ เร็วๆนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าตามแผนเลยนะครับ เขาลงเป็นวันที่ละเอียดมากๆนะฮะ ก็คือวันที่ หก เนี่ยเปิดเกม แล้วก็วันที่ เจ็ด มีการอัปเดตตัวเว็บไซต์กับ White Paper นะครับ และทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้วันที่ แปด เนี่ยก็จะมีการ เอ เอ็ม เอ บน YouTube อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็วันที่ เก้า เป็นต้นไปเนี่ยจะมีกิจกรรมตัวกิจกรรมตัว AirDrop นะครับ แล้วก็จะเปิดระบบตัว staking เหรียญ CCAR กับ CPAN เพื่อที่จะลุ้นตัว Whitelist นั่นเองครับสำหรับใครที่พลาดตัว CPAN เนาะแล้วก็จะมาสามารถมาลุ้นกับตัวเกม CryptoGuards ได้อีกทีหนึ่งเนาะ ก็ตัวการที่ประกาศไอตัว Whitelist เนี่ย staking เนี่ยเขาจะมีประกาศผู้ชนะเนี่ยวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ก็คือไม่ได้มีเวลาที่เราจะต้อง stake นานเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ ห้า วันเองนะครับ แล้วเขาจะเปิดเป็นคนละรอบกัน ไอ ดี โอ ขายเหรียญของตัวเกม CCAR เนี่ยเปิดก่อนก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ แล้วก็มาอีกทีเนี่ยเป็นวันที่ สิบหก ธันวาคม ก็คือจะเป็น ไอ ดี โอ ของตัวคนที่ stake ผ่านทางตัว CPAN นะครับ ก็แปลว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมี สอง ทั้ง สอง เหรียญนะครับ เรามีเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นในตัว Whitelist ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็วันที่ สิบหก ธันวา ก็จะมีการเปิดกล่องของตัว nft กันนะครับ มี limit เลยก็คือคนละแอคต่อ Account เนี่ยไม่เกิน สามสิบ ลำนะครับ แล้ววันที่ สิบเจ็ด ธันวาก็จะขึ้นตัวแพนเค้ก แล้วก็วันที่ สิบแปด ก็จะเปิดตัวฝากระบบฝากถอนเนี่ยก็คือ limit ที่ ห้าร้อย โทเค็นต่อวันนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เปิดระบบตัว Staking Pool และตัวเกมก็เป็นของขวัญคริสต์มาสเลยนะครับ ก็คือเปิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมในส่วนของตัว Training Mode ก่อนนะครับ ให้เราสามารถเล่นบนเว็บไซต์ได้ ส่วนแผนต่อๆไปในอนาคตเนี่ย ก็จะยังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเปิดมาปุ๊บปั๊บเหมือนตัวรอนรอบ CPAN ไม่ผิดเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ ใครที่อยากจะเข้าเกมนี้บ้างนะครับ ใครที่พลาดจากตัว CPAN แล้วรู้สึกเสียดายอยากจะเข้าเล่นเกมนี้บ้าง ก็มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ โดยส่วนตัวผมก็คงจะเข้าไปลุ้นในส่วนของตัว ไอ ดี โอ เหมือนกันเนาะ เพราะว่าตอน CPAN ก็พลาดไปเหมือนกันครับ ก็ตรงคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนใดๆว่าให้เพื่อนจะต้องควรควรจะเข้าไปในส่วนของการ ไอ ดี โอ หรือเปล่าเนาะแต่เป็นการมาอัปเดตข่าวคราวแล้วก็รายละเอียดเบื้องต้นของตัวเกมให้เพื่อนๆได้ทราบกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร ดีๆแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตต่างๆกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ